สวัสดีครับ Bangsaen shop นะครับวันนี้จะมารีวิวชุดแปลงหน้า REVO สองพันยี่สิบ นะครับผม ตัวนี้เป็นตัวเตี้ยนะครับผม ชุดนี้ราคา สี่หมื่นแปดพัน นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า สี่หมื่นแปดพัน ได้อะไรบ้างนะครับผมนะครับเอาละครับเริ่มเริ่มที่นี่เลยครับ คิ้วฝากระโปรง ครับแผงปิดหม้อน้ำด้านบน นะครับ ฝาครอบไฟตัดหมอกนะครับ แบบมีรูไอ้ตัวเนี้ยจะเป็นแบบตัวไหนก็ช่างก็จะแบบมีรูหรือไม่มีรูราคาเท่ากันนะครับนะครับ ผมโอเค แล้วก็หน้ากระจัง นะครับผม นะครับ แล้วก็ไฟท้ายนะครับ ผมชุด สี่หมื่นแปดพัน ได้ไฟท้ายด้วยนะครับ ไม่งงนะครับ ได้ตัวนี้ด้วยนะครับ สี่หมื่นแปดพัน นะครับผม อ่ะข้ามไปที่ไฟนะครับผม ไฟหน้าอันนี้เป็นตัวท็อปเลยตัว Rocco นะครับผมรมดำนะครับผมนะครับไฟหน้าเลือกได้นะครับสองแบบนะครับ ที่จะเป็นโคมใสนะครับ ผมข้างในคิ้วเป็นคิ้วโครเมียม นะครับ แต่ลูกค้าเลือกเป็นตัว Rocco นะสวยกว่าเยอะครับหล่อกว่าเยอะรมดำด้วยนะครับผมแล้วก็กันชนทำสีเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผม อันนี้เป็นสี หนึ่ง จี สาม นะครับผมสีตรงรุ่นตัวเตี้ยนะครับ ผมตอนเดียว ตอนเดียวนะครับ เป็นรุ่นตอนเดียวนะครับ ผมสีจะ สีตัวนี้จะมีจะมีหลายเฉดนะครับ ถึงจะเป็นสีเดียวกันแต่มีหลายเบอร์ <laughs> นะครับ ผมนะครับแล้วก็สายไฟ สายไฟนะครับผม ครับ ประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะครับ ผม นะครับชุด สี่หมื่นแปดพัน นะครับ คือติดตั้งนะครับ แปลงหน้าจบตลอดได้เลยนะครับผมหน้าหลังเลยนะครับ ผม โอเคนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ